สวัสดีค่ะลูกค้านักลงทุนทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขหากโปรแกรมเสริม smart ต่างๆ ที่ลูกค้าดาวน์โหลดมาไม่สามารถใช้งานได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชี MT4 กับ KTBST เรียบร้อย หากลูกค้ามีการดาวน์โหลดใช้งานโปรแกรมเสริม smart ต่างๆ ตัวโปรแกรมจะมาปรากฏที่หน้าต่าง Navigator ทางซ้ายมือของลูกค้าค่ะ ที่หัวข้อ Expert Advisor ในกรณีปกติ เมื่อลูกค้าลากโปรแกรมลงมาติดตั้งที่กราฟ โปรแกรมเสริมจะรันเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติให้ลูกค้าใช้งานค่ะ แต่ในกรณีที่โปรแกรมเสริม smart ต่างๆ ไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อลูกค้าลากโปรแกรมลงมาติดตั้งที่กราฟ ที่หน้าต่าง Terminal ด้านล่างของจอโปรแกรม เลือกแถบ Journal จะปรากฏ Status Remove ดังภาพค่ะ วิธีแก้ไขให้ลูกค้าไปดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft Visual C++ 2017 โดยลิงก์สำหรับดาวน์โหลดจะอยู่ในอีเมลที่ลูกค้าได้รับครั้งแรกตอนเปิดบัญชี MT4 หรือเข้าไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของ Top Trader ได้ที่ www.toptrader.co.th เมื่อติดตั้งโปรแกรมลงบนเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการปิดโปรแกรม MT4 และเปิดเข้าใช้งานใหม่อีกครั้ง จะสามารถใช้งานโปรแกรมเสริม smart ต่างๆ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ